สวัสดีค่ะ วันนี้มีพระบ้านเก่าเก็บมาแบ่งปันนะคะ ไปดูที่องค์แรกกันเลยค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ เป็นทรงใบโพนะคะ ดูเหรียญต่อไปกันเลยค่ะ เหรียญต่อไปเป็นเหรียญเสมานะคะ เสมาหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะ เป็นเหรียญเสมาของหลวงพ่อคูณนะคะ วัดบ้านไร่ค่ะ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ปี 2537 นะคะ ดูด้านหน้าเลยค่ะ ดูเหรียญต่อไปค่ะ เหรียญเสมาพระครูพุทธสุนทรนะคะ ดูด้านหลังเลยนะคะ มาดูองค์ต่อไปค่ะ เหรียญเสมาพระครูประจักษ์คันตยา พระครูประจักษ์คันตยาคม ดูด้านหลังนะคะ ดูด้านหน้าค่ะ มาดูเหรียญต่อไปนะคะ หลวงพ่อบุญวัดบ้านนาค่ะ ดูด้านหลังค่ะ ปี 2535 นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ด้านหน้าค่ะ ดูเหรียญต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อปลอดค่ะ หลวงพ่อปลอดวัดในปากทะเลนะคะ ปี 2525 ค่ะ ดูด้านหลังนะคะ ดูด้านหน้าค่ะ ดูเหรียญต่อไปค่ะ หลวงปู่แหวนค่ะ หยดเป็นทรงหยดน้ำนะคะ ดูด้านหลังค่ะ เป็นเหรียญเก่าเก็บหายากมากๆเลยค่ะ ด้านข้าง ดูด้านหน้านะคะ เหรียญต่อไปค่ะ เป็นเหรียญพระราช วิมลมุนีนะคะ อ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ดูด้านหลังค่ะ ด้านข้าง ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ดูเหรียญต่อไปค่ะ ดูด้านหลังนะคะ ลายอักขระลายยันต์ชัดเจน ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อพระครูกัลยา อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ต้องขออภัยด้วยพอดี ตัวหนังสือไม่ค่อยชัดเจนด้วยอะค่ะ อ่านไม่ออก ต้องขออภัยนะคะ ด้านหน้านะคะ ดูด้านหลังค่ะ มาดูเหรียญต่อไปค่ะ เหรียญหลวงพ่อปานนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นพ่อบุญรอด สุขแสงจันทร์นะคะ ปีพ.ศ. 2519 มาดูเหรียญต่อไปนะคะ พระอาจารย์ฟั่นค่ะ ดูด้านหลังนะคะ ด้านหน้าค่ะ มาดูเหรียญต่อไปนะคะ หลวงพ่อ เป็นหลวงพ่อวัดสิริมงคลนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ เป็นเหรียญปี 2541ค่ะ นี่ด้านหลังนะคะ ดูด้านหน้าค่ะ เป็นเหรียญเสมานะคะ มาดูเหรียญต่อไปกันเลยค่ะ เหรียญต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อชื่นค่ะ ด้านหลังนะคะ หลวงพ่อชื่น อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ด้านหน้าค่ะ มาดูเหรียญต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจิ๋วค่ะ เป็นเหรียญสีเงินนะคะ วัดบ้านค่ายระยองค่ะ ด้านหลังนะคะ มาดูด้านหน้ากันค่ะ ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามหรือจะแอดไลน์กันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ